ดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหลังจากที่มาจากส่งของเคอรี่นะคะ มาก็มาทานข้าวด้วยกันค่ะ อันนี้นะคะ วันนี้มาไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แต่ว่ามาจะมาบอกเหมือนเมื่อวานนะคะว่าพรุ่งนี้ปลาดุกร้าของมาก็จะส่งได้แล้วนะคะ ก็วันนี้มาก็ลอง ทอดทานดูนะคะ ว่ารสชาติมันเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่ามาหยุดไปหลายวันนะคะ เพราะว่าพายุเข้าแล้วก็ฝนมันตกค่ะ มาก็ไม่มีอะไรทานเหมือนกันวันนี้ มาก็ลองทอดปลาดุกร้านี่นะคะ 2ตัว มาทอดจากตะกี้นะคะ อันนี้นะคะ เป็นปลาดุกร้าของมานะคะ เนื้อมันจะซุยข้างในนะคะ เหมือนกับใครไม่เคยทานปลาดุกร้านะคะ เนื้อมันจะซุยเหมือนปลาอินทรีนะคะ อันนี้ที่มาทำขายอยู่นะคะ แล้ว ก็ไตปลาเมื่อวานเหลืออยู่หน่อยหนึ่งที่มาทำรีวิวนั่นแหละค่ะ ที่มาขายกระปุกละ เนี่ยค่ะ มื้อหนึ่งเมื่อวานมายังกินไม่หมด ก็เหลืออีกครึ่งกระปุกมาก็เอามากินด้วยเสียดายของนะคะ ค่ะมาทานกันเลย ผักก็มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะมีคะน้าที่ในสวนนะคะ แล้วก็มีชะอมค่ะหลังบ้านนะคะ แล้วก็ถั่ว นะคะ อันนี้ก็เหลือจากเมื่อวานของเหลือแล้วค่ะ วันนี้ เก็บของเก่ากินนะค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะมาบอกก่อนลูกค้าหลายท่านถามมาว่าคุณมาถามปลาดุกร้าว่าได้หลังยังนะคะ พรุ่งนี้มาจัดส่งนะคะ นี่ค่ะมาเพิ่งทำเสร็จ นะคะ เสร็จเมื่อวานละค่ะ แต่ว่าวันนี้มา เสร็จวันนี้ละค่ะ แต่ว่ามาจะส่ง มันไม่ค่อยแห้งค่ะ มาผึ่งลมไว้แล้วก็มาทำได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามาทำอยู่หลายตัวค่ะ แล้วก็มันเข้าช่วง มีพายุด้วยนะคะ อันนี้นะค่ะ เนี่ยค่ะ มาได้แค่นี้ ถ้าใครจะเอาก็ ทักมานะคะ ทักแชทมานะ สวยมากเลยค่ะ ตัวแบบนี้นะคะ มาขายอยู่ที่ 3 ตัวนะคะ 100 บาทเหมือนเดิมค่ะ ดูสิคะ ตัวเมียทั้งนั้นเลยค่ะ ตัวเมียตัวผู้ปลายังไงนะคะ มีคนถามมาก็ตลกลูกค้า ค่ะ ตัวมันจะเบนๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยเนี่ยค่ะ มาทำสวยเชียวค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวมันจะเบนๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวผู้ตัวมันจะยาวๆเรียวๆนะคะ เนื้อมันจะไม่ค่อยเยอะ เนี่ยค่ะ มันจะป้อมๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มาขายอยู่ที่ 3 ตัวนะคะ ราคาเดิมค่ะ 100 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ ใครอยากทานก็ทักมา มาทำได้ไม่เยอะ ทำได้แค่นี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถาดหนึ่งนะคะ ถ้าใครอยากทานทักมานะคะ ค่ะ มาก็ทานเหมือนกัน ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมาจะทานละ เดี๋ยวมาขอหยิบทิชชู่แป๊บนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็มาก็หั่นหอมนะคะ หอมแล้วก็พริกขี้หนู แล้วก็มะนาวบีบมะนาวใส่ค่ะนะคะ ก็ทานง่ายๆกับข้าวบ้านๆนะคะ ไม่ได้แบบว่า อะไรมากมายนะคะ มีอะไรก็ทานกันอย่างนั้นนะคะ เราเป็น คนบ้านๆนะคะ มาค่ะ นี่ค่ะ มาก็ หั่นหอมไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีหอมแดงซอยนะคะ พริกขี้หนูซอย แล้วก็ มะนาวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาขออนุญาตวางตรงนี้นะคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ วางในข้าวนี่แหละ ค่ะ เราก็ นี่ค่ะ หั่นนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ พริกขี้หนู หอมนะคะ หอมซอยค่ะ ใส่เข้าไป นะคะ ค่ะ แล้วก็บีบมะนาวใส่นะคะ เทคนิคในการทอดปลาดุกร้านะคะ อย่าให้ไฟแรงนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนสุก ได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็บีบน้ำมะนาวค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลย ใส่น้ำมะนาวนะคะ บีบน้ำมะนาวเข้าไป หอมมาก มาจะบอกว่ามาหิวข้าวน้ำลายไหล นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานมากค่ะ แค่นี้ก็อิ่มอร่อยแล้วกับข้าวบ้านๆนะคะ ค่ะ มาทานด้วยกันเลย เห็นปลาดุกล้ามาไหมอะ นี่นะคะ ปลาดุกล้ามา ค่ะ มาทานค่ะ มาขออนุญาตใช้มือเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างในมันจะซุยเหมือนปลาอินทรีนะคะ แต่ราคาบางเบากว่าค่ะ ตัวละ ขอโทษนะคะ มาขาย 3 ตัว 100 บาท นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะซุยค่ะ ถ้าลักษณะปลาค่ะ เหมือนปลาดุกแดดเดียว แต่มันจะมีความพิเศษค่ะ มันจะมีความเป็นปลาร้าอยู่ข้างในนะคะ ใครทานแล้วจะติดใจค่ะ มาจะลองดูนะ อร่อย โทษนะคะ หิวข้าว มาขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ อร่อย Amazing มากค่ะ มาขอผักบาง จะเยอะไปหน่อย อร่อยมาก มันจะบอกว่า ไม่ต้องเอาอะไรมากค่ะ แค่นี้มาก็พอแล้ว อร่อย ใบมะกรูด มีประโยชน์กินเข้าไปค่ะ อันนี้นะคะ มาบอกก่อน นี่ค่ะ กระปุกละ50 บาท เป็นที่มาทำใหม่ขึ้นมานะคะ สำหรับน้องๆ หรือว่าใครหลายๆท่านค่ะ อยากให้มาทำนะคะ มาทำออกมาแล้ว ก็ทักเข้ามาได้นะคะ อันนี้ค่ะ เอามาขยำข้าว มาวางตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ไตปลาแห้งนะคะ ขยำข้าวกับปลาดุกร้าอร่อยค่ะ ฟินมาก อร่อยค่ะ อันนี้คะน้านะคะ อันนี้ถั่วที่มาปลูกไว้ ปลาดุกร้า มานำเสนอค่ะ มาจะบอกว่าอร่อยแล้วก็ฟินมาก เนี่ย มากินยังไม่ถึงซีกเลย ลองดูนะคะ ไตปลามาก็แซ่บค่ะ เนี่ยค่ะ 2 มื้อแล้วมาทานคนเดียวยังไม่หมดเลยนะ ใครอยากทานก็ทักมานะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ กับข้าวบ้านเรานะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ชอบมาก ไตปลา กระเจี๊ยบ ชอบทานเลยค่ะ อร่อย หมอชอบทานผัก หั่นหอมแดงนะคะ ทานดูสิ อาหารโทษนะ มากินซีกเดียวค่ะ เนี่ยก็หลายมื้อแล้วค่ะ กว่าจะทาน กว่าจะหมดนะคะ รับรองอร่อยค่ะนะคะ ใครอยากทานก็ ทักแชทมานะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ มาขอบอกก่อนนะคะว่า สินค้ามานะคะ ทำตามออเดอร์มาไม่มีสต็อกนะคะ ใครอยากทานก็ทักมาได้เลย มาทำตอนเช้านะคะ มาทำตอนเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายมาไปส่ง นี่ ชะอุ่มหลังบ้าน อร่อย ผักบุ้ง ปลาดุกร้าของมาฝากด้วยนะคะ 3 ตัว 100 บาท เดี๋ยวหลังจากลุงวิปคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้ว ใครอยากทานก็ทักมาได้เลยนะคะ มาก็จะส่งเคอรี่ทั่วไทย รับรองอร่อยค่ะ ดูสิคะข้าวมาจะหมดจานแล้ว ปลาดุกร้ายังไม่หมดตัวเลยค่ะ 300 นะคะ มาจะบอกว่า เอ้ย ขอโทษค่ะ 100 นะ มาจะบอกว่าคุ้มมากเลยค่ะ กินได้ตั้งหลายมื้อ เนี่ยค่ะ มาจะบอกนะคะ ซื้อปลาดุกร้าของมาไปนะคะ อย่างแบบ คนที่แบบ อยู่กันไม่มีกี่คนทานโทษค่ะ มาไม่เรียบร้อย อยู่กันไม่กี่คนนะคะ ซื้อปลาดุกร้าของมาเป็น1แพ็ค100นะคะ เนี่ยค่ะ ไตปลา1กระปุกก็150นะคะ ก็กินได้ตั้งหลายมื้อ มาจะบอกว่า ยุคประหยัด ยุคนี้นะคะ เราประหยัดได้ก็เราก็ประหยัดค่ะ นะคะ เซฟได้อะค่ะ บางทีแม่บ้านพ่อบ้านเนี่ย มาคะ อย่างมาเนี่ย มาก็ต้องแบบถึงมาขายของได้อะไรเงี้ยค่ะ มาก็ต้องแบบรู้จักใช้อะค่ะ ถ้างั้นก็ไม่เหลือนะ มาพูดตรงๆ เพราะว่า ทุกอย่างอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปค่ะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อน อร่อยมาก ใครชอบทานผัก มาอยู่ใต้นะคะ มาปลูกผักเต็มไปหมดเลย ไม่ได้บอกว่า1จาน1กะละมังค่ะ หมดเป็น1ซี่ ปลาดุกร้าของมา อร่อยมาก มาจะบอกว่าขยำข้าวร้อนๆนะคะ ไม่ว่าพายุมาหรือว่าจะเป็นปลายเดือนอะไรเงี้ยค่ะ เอาไปเก็บไว้ไม่ผิดหวังแน่นอน มีกับข้าวทานแน่นอนค่ะ เพราะไว้ไล่หลายวันนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เวลาทอดไม่ต้องล้างนะ ทอดได้เลย ไตปลา อร่อย ฟินมาก ยังไม่หมดเลยค่ะ เมื่อวานกับวันนี้ แค่นี้มาก็อิ่มแล้ว ไม่เค็มนะคะ กลมกล่อม อร่อย พอบีบน้ำมะนาวใส่ค่ะ มันจะพอดี ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยค่ะ จิ้มข้าวเหนียวก็อร่อย เชื่อมา ไม่ผิดหวัง จริงๆ ดูสิคะ อร่อย ข้าวหมดจาน ได้แรงออกพี่น้อง ว่า หยุดไม่อยู่นี่หนุ่ย มันฟินค่ะ อยากให้มาทานด้วยกัน สั่งไปทานนะคะ อร่อยมาก เข้าท่ามากเลยค่ะ มาจะบอกว่าไม่ผิดหวังลองนะคะ มาขออนุญาตเก็บจานแป๊บ มาปลาดุกร้าขึ้นมา อันนี้ค่ะปลาดุกร้า มันจะหั่นทางไหนดี ทางนี้นะ ทางนี้แหละ มาขยับนะ นี่ค่ะปลาดุกร้าของมา มาขอล้างมือแป๊บค่ะ อร่อยลองทาซื้อไปทานนะคะ รับรองไม่ผิดหวัง จริงๆ มาไม่ได้โกหกเลย มาทำนะคะ ครั้งหนึ่งมาทำไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่ามาทำหลายตัว แล้วก็ช่วงนี้ค่ะ พายุเข้าแล้วก็ ฝนมันตกทุกวัน ไม่ได้ตากแดดก็จริงนะคะ ตากลมอะไรแบบนี้มันก็ไม่แห้งนะคะ นี่ค่ะมาขอฝากด้วย เนี่ยค่ะมาขอโทษนะ อันนี้มาทอด2ตัวมากินไปซีกเดียวค่ะนะคะ เนี่ยก็ได้หลายมื้อและ 3-4 มื้อแล้วนะคะ มาบอกเลยว่าคุ้มค่ะ กินกันได้ทั้งครอบครัวนะคะ เนี่ยค่ะ 3 ตัว 100 บาท มาขอฝากสินค้าบ้านๆ สินค้าทำมือ สินค้าปลายด้ามฝานของมาไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ 3 ตัวนะคะ 100 บาทค่ะ ไม่ต้องเกรงใจมานะ มีลูกค้าหลายท่านถามมาว่าคุณมาคะ คุณมาครับซื้อ แพ็คหนึ่งส่งไหม มาส่งหมดค่ะ มาส่งหมดค่ะ ไม่ต้องเกรงใจมาเลย บางคนบอก ซอส คลุกกับข้าวคลุกกะปิ กระปุกหนึ่งส่งไหม ส่งค่ะ ส่งหมด มาไม่ได้เลือกว่าใครจะซื้อมากซื้อน้อยค่ะ มาจะลำเอียงว่าข้างในกล่องที่มาเขียนไปจะมีโน้ตมีอะไรมาไหมค่ะ ทุกคนเสมอภาคกันค่ะ มาก็ขอบพระคุณแล้วที่ทุกคนอุดหนุนมาจะยอดมากยอดน้อยมาก็ภูมิใจนะคะที่ เล็งเห็นถึงความตั้งใจที่มานำเสนอสินค้าบ้านๆสินค้าปลายด้ามขวานวันนี้มาฝากไว้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะมาได้แค่นี้นะค่ะ ฝากปลาดุกร้าไว้ด้วย มาจะบอกว่ามาเลือกเองค่ะ ตัวเมียทั้งนั้นเลยค่ะ ป้อมๆแบบนี้นะคะ ทานอร่อยนะ รับรองค่ะไม่ผิดหวังนะคะ วันนี้มาก็ขอขอบคุณนะคะ 17 นาทีแล้ว มาขอขอบคุณนะคะสำหรับ ที่อุดหนุนสินค้าบ้านๆของมาค่ะ ขอบคุณที่เมตตามานะคะ ขอบคุณที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้มา ขอบคุณที่ไม่เคยทอดทิ้งมาค่ะ แล้วก็ขอบคุณอย่างยิ่งที่เล็งเห็นถึงความตั้งใจที่มาจะนำเสนอสินค้าบ้านๆ สินค้าปักใต้ที่เป็นภูมิปัญญาบ้านเราจริงๆค่ะ มันเป็นสินค้าทำมือมาบอกทุกครั้ง มันไม่ได้แบบมี ยอดเยอะแยะมากมาย แต่มาอยากให้ทุกคนที่อยู่ ไกลบ้านเป็นคนใต้พลัดถิ่น หรือคนที่ชอบอาหารปักใต้จริงๆ ได้ลิ้มรสชาติอาหารพื้นเมืองบ้านเราจริงๆ มาถึงทำตรงนี้ขึ้นมานะคะ มาขอฝากปลาดุกร้าของมาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ไตปลาฝาหาย ช่างมันเถอะ นะคะ กระปุกละ 50 บาท ใครอยากทานก็ทักแชทมาได้นะคะ วันนี้มาลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่เมตตามา วันนี้มาลาไปแล้วนะคะ แล้วก็พบกับมาใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ